สวัสดีครับเพื่อนๆจากกระบะปูนอันนี้นะครับนะมาผสมอาหารให้ แม่หมูนะครับ ถ้าแม่มีเยอะๆก็ต้องใช้เครื่องนะครับ อันนี้ทำไม่ไหวเหมือนกันนะครับ มีแม่อยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็ใช้อย่างนี้นะครับ เครื่องตัวนี้ขาด มอเตอร์ มอเตอร์ยังไม่ได้ซ่อมนะครับใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก่อนนะครับเพื่อนๆทำงานก่อนนะครับ น้องหมูใกล้คลอดนะครับหน้าตาปวดท้องนะครับไม่กินข้าวเลยนะครับ ไม่ลุกเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วไม่ยอมลุกกินข้าวเลยนะครับ แต่น้ำก็ยังไม่ตกนะครับ แต่วันนี้นอนทั้งวันเลยนะครับยังไม่ลุกเลยไม่กินข้าวด้วย ต้องเอามากองตรง ตรงปากนะครับนะ นมก็ยังไม่ไหลนะครับ แต่วันนี้ไม่ยอมลุกเลย ก็ถึงกำหนดคลอดวันนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่มี นมไหลเลยนะครับ นมยังไม่ไหลนะครับ น้ำก็ยังไม่ตกนะครับ แต่วันนี้ไม่ลุกนะครับ นอนกินข้าวนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ไม่ลุกกินข้าวเลยนะครับ นมก็ยังไม่ไหลเนี่ย ยิ่งถ้าน้องใกล้คลอด ราวนมก็น่าจะแข็งกันนี่นะครับ วันนี้ก็คงน่าจะยังไม่คลอดเลย ตั้งแต่ไม่กินข้าวเลย